ด่วน รายงานล่าสุดที่ทำให้ทั้งประเทศไทยต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตา เมื่อความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชากำลังพุ่งขึ้นสู่จุดเดือดอีกครั้ง สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างยิ่งยวด ข้อมูลจากพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระบุว่า ทหารกัมพูชากำลังเสริมกำลังจำนวนมหาศาล กระจุกตัวอยู่ตามแนวชายแดนใกล้พื้นที่พิพาทเก่าอย่างภูมะเขือ จนชาวบ้านและชุมชนท้องถิ่นต่างพากันหวาดผวา หลายคนยังจำได้ดีเหตุการณ์ปะทะกันที่ภูมะเขือเมื่อหลายปีก่อน สร้างบาดแผลทางใจและความสูญเสียต่อทหารและประชาชนทั้งสองฝ่ายอย่างมาก แต่ในวันนี้ความขัดแย้งกำลังย้อนกลับมาอีกครั้ง ข่าวกรองล่าสุดเผยว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายปืนใหญ่หลายกระบอก พร้อมกองกำลังราบติดอาวุธเข้ามาใกล้เส้นแบ่งเขตแดน เป้าหมายที่เล็งเอาไว้ไม่ใช่เพียงการกดดัน แต่เป็นการแสดงศักยภาพว่าหากไทยไม่ถอย พร้อมที่จะกดไกปืนทันที บรรยากาศในพื้นที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง กำลังพลฝั่งไทยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ หน่วยลาดตระเวนและกองกำลังรักษาชายแดนต่างเสริมกำลังอย่างเต็มที่ รถถังและยานเกราะบางส่วนถูกขนเข้ามาตั้งรับในพื้นที่เสี่ยงต่อการเผชิญหน้า ทุกฝีก้าวคือการแข่งกับเวลาเพราะหากมีเพียงเสียงปืนแรกดังขึ้นมาสถานการณ์ทั้งหมดอาจบานปลายสู่การปะทะใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านในอำเภอที่ติดชายแดนต้องอพยพออกจากพื้นที่ บางหมู่บ้านกลายเป็นเมืองร้างในชั่วข้ามคืน โรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอน วัดวาอารามต้องใช้เป็นที่พักพิงชั่วคราวของผู้ลี้ภัยในประเทศตนเอง เสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกทหารดังสนั่นทุกวันทุกคืน กลายเป็นสัญญาณเตือนให้คนในพื้นที่รู้ว่า ความสงบสุขที่เคยมีนั้นกำลังถูกกลืนหายไปทีละน้อย ในมุมการเมืองระหว่างประเทศผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า สาเหตุของความตึงเครียดในรอบนี้ มาจากปมภูมะเขือ ที่ยังคงค้างคาใจทั้งไทยและกัมพูชาต่างยืนกรานว่าพื้นที่นี้คือดินแดนของตนเอง ความขัดแย้งถูกหยิบยกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หลังจากกัมพูชาประกาศเสริมสร้างกองกำลังพิเศษ และสื่อภายในประเทศกัมพูชาก็ประโคมข่าวเชิงชาตินิยม สร้างความกดดันทางสังคมให้รัฐบาลต้องแสดงจุดยืนแข็งกร้าว แต่คำถามสำคัญคือไทยจะตอบโต้เช่นไร รัฐบาลไทยยืนยันชัดเจนว่าจะปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้วของประเทศ ไม่มีการยอมถอยให้ใครทั้งนั้น แต่ขณะเดียวกันก็พยายามใช้ช่องทางการทูตเพื่อยับยั้งวิกฤต ก่อนที่ไฟสงครามจะลุกลามทว่าเสียงจากกัมพูชากลับแข็งกร้าวขึ้นทุกวัน การซ้อมรบของกองทัพเขมรใกล้แนวชายแดน เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าพร้อมรบเต็มที่ แหล่งข่าววงในระบุว่าอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่และจรวดหลายสิบลำถูกรถบรรทุกทหารเคลื่อนย้ายเข้ามาติดตั้งในจุดสูงชัน ซึ่งสามารถยิงข้ามเส้นแดนได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที หากคำสั่งถูกปล่อยออกมาคนไทยที่อยู่ในหมู่บ้านชายแดนอาจตกอยู่ในวิกฤตทันที ไม่เพียงแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ตึงเครียด แต่ในโลกออนไลน์ก็เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ ประชาชนจำนวนมากเรียกร้องให้รัฐบาลไทยดำเนินการอย่างเด็ดขาด ขณะที่บางส่วนกังวลว่าหากเกิดการปะทะ จะทำให้เศรษฐกิจชายแดนพังทลายการค้าการขายที่เคยคึกคักอาจหยุดชะงักไปนานหลายเดือน หรือแม้กระทั่งหลายปี สื่อสากลเองก็เริ่มจับตามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับสองประเทศ แต่ยังอาจดึงเอาชาติมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีรายงานว่ามิตรประเทศของไทยและกัมพูชาในภูมิภาคนี้ ต่างส่งสัญญาณพร้อมให้การสนับสนุน หากสถานการณ์ลุกลามจนกลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาค เสียงของชาวบ้านชายแดนที่สะท้อนออกมานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เราไม่อยากให้ลูกหลานต้องเห็นสงครามอีก หนึ่งในชาวบ้านเล่าเสียงสั่นขณะที่อีกคนบอกว่า พวกเรารักบ้านรักแผ่นดินไทยแต่เราไม่อยากต้องทิ้งทุกอย่างหนีตายไปเรื่อยๆ ในมุมกองทัพไทยข้อมูลล่าสุดบอกว่าได้เตรียมแผนรับมือหลายรูปแบบ ตั้งแต่การตรึงกำลังป้องกันการใช้การเจรจาผ่านช่องทางทหาร ไปจนถึงการยกระดับการปฏิบัติการ หากกัมพูชากดดันจนถึงขีดสุดนายพลระดับสูงหลายคนยืนยันตรงกันว่า หากฝ่ายตรงข้ามเปิดฉากยิงก่อน จะตอบโต้ทันทีแบบไม่ลังเล สถานการณ์ตอนนี้อยู่บนเส้นด้ายบางๆระหว่าง สันติภาพ และ สงคราม ทุกการเคลื่อนไหวของทั้งสองกองทัพอาจกลายเป็นชนวนเหตุที่ไม่มีวันย้อนกลับได้ ความทรงจำจากการสู้รบในอดีตยังคงอยู่ในใจ และคราวนี้คนไทยทั้งประเทศต้องจับมือกัน เฝ้าระวังและเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือข่าวด่วนที่สะเทือนใจทั้งชาติ ทหารเขมรกำลังล้นชายแดน เล็งปืนใหญ่พร้อมถล่มไทยรอบสองปมภูมะเขือกำลังแตกหักอย่างรุนแรง เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะทุกนาทีจากนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของความมั่นคงไทยในประวัติศาสตร์